คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะคะ โอเค วันนี้มาพบกับสาวสล็อตกับจีจี้คนเดิมนะคะ วันนี้เรามากับทุน สองห้าห้า เออ bet สิบห้า auto Turbo ด้วยนะคะ สิบครั้ง วันนี้ก็มาเร็วกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะทุกคน โอ้ย สวย ได้อีกนะทุกคน ได้อีกนะทุกคน free spin ต้องเข้าแล้วนะ โอเค free spin ไม่เข้านะคะทุกคน เราไปลุยกันต่อ อีกสามครั้ง โอ้ ได้อีกนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวจบ bet สิบห้านะ เราไปลุยกันที่ bet สามสิบไปเลยนะคะ แม้ว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ได้กำไรอะไรเลย แต่เราก็ลุยลุยลุยนะคะทุกคน เออ ก็มาดิฮุกฮุกนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ เออ โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กำไรและขาดทุนอยู่นะคะพี่ๆ อย่าเพิ่งท้อใจกันไป โอเคค่ะ เป็นยังไงช็อตเมื่อกี้ บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งท้อใจกันไป เออ เรียกทุนกลับมาได้แล้วนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ โอเค เออ มาอีกได้นะคะทุกคน อะไรแบบนี้คือแบบชอบมากเลยนะทุกคน มันเป็นช็อตที่สวยหรูเวอร์เวอร์ เออเออเออ อือหือ ลายเมื่อกี้ นึกว่าโบนัสจะเข้าซะแล้วนะคะ ไปกันต่อที่ bet เดิมนะ อีกสักสิบครั้ง เอ้ย ยังไม่กล้าเปลี่ยน bet นะทุกคน ทุนยังไม่ถึงนะคะทุกคน ก็ยอมใจเล่นทุนเดิมไปก่อน เพราะว่าเราเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีถอยหลังกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาเล่น bet แบบว่า เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังให้ดูบ้างนะคะ <laughs> โอเค ได้องุ่นอีกค่ะ ได้อีกไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ชึบชึบชึบ โอเค ได้อีกนะ อือหือ ช็อตนี้ร้อยแปดสิบ ได้อีก ได้อีก ไม่ได้นะคะทุกคน free spin คือจะไม่เข้าใช่ไหม เออ อะไรยังไงนะ คลิปนี้ โอเค คลิปนี้อะช็อตสวยเยอะนะ เราไปลุ้นกันต่อ เราไปลุ้นกันต่อนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ เออ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะคะ พี่ๆคนไหนมีเทคนิคสูตรดีๆก็เหมือนเดิมค่ะ ใต้คลิปลองบอกกันมาได้ เดี๋ยวจีจี้จะหยิบมาขึ้นมาเล่นนะคะ แล้วก็สำหรับกิจกรรม ก็อย่างที่พูดไปว่าถ้าช่องพันซับก็จะจัดกิจกรรมนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะสามร้อยกว่าแล้วนะ ไงก็มันจะนานเกินไปไหมทุกคน แต่ถ้าพี่ๆช่วยกันนะมันได้อยู่แล้วพันซับแป๊บเดียวทุกคน ช่วยจี้หน่อยนะ เดี๋ยวพันซับเรามาเจอกิจกรรมกันค่ะ โอเค สวยค่ะ เราเล่น bet สี่สิบห้า ไปจนครบสิบครั้งแล้วเดี๋ยวเล่น bet หกสิบนะคะ ชึบ ไม่ได้นะเมื่อกี้ไลน์ไม่เข้า โอเค เออ วันนี้ช็อตสวยหลายช็อตเลยนะ แต่ว่า free spin ไม่เข้า โบนัสไม่มา ยังไง มาไหมวันนี้ เราจะไปได้ไกลแค่ไหนกับทุน สองร้อยห้าสิบห้านะทุกคน ใช่ไหม ตอนนี้ก็ได้กำไรมา นิดหน่อย นิดหน่อยเลยทุกคน น้อยมาก แต่มันก็ได้อยู่อะค่ะทุกคน จริงๆถ้าเราเล่นไม่คิดว่ากำไรจะมากจะอะไร คือได้มันก็คือได้แล้วทุกคน ตอนนี้เราเล่น bet หกสิบนะคะ อีกเจ็ดครั้งค่ะ กด Turbo อีกแล้วนะ มีคลิปที่แล้วที่ไม่ได้กดใช่ไหม และสุดท้ายอดใจไม่ไหวใช่ไหมคะ <laughs> ทำไม ทำไมถึงอดใจไม่ไหว ตอนแรกอดใจไหวแล้วพี่ โอเค มันสวยแบบนี้ไงถึงอดใจไม่ไหวอะทุกคน มันฉับฉับแบบนี้ไงคะ เออ มาแล้ว มาแล้ว ชึบ อืม น้อง free spin เขามาแล้วนะทุกคน เออ อีกสองครั้งนะคะ ฮึบ ฮึบ ไม่มานะคะ โอเค ได้มานิดหน่อยนะทุกคน กับทุนสองห้าห้าก็ได้กำไรมา เออ ได้แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะทุกคน มันยังเหลืออีก สาม โอเค ช็อตนี้เป็นยังไง เฮ้ย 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 สามร้อยแปดสิบ อืม มาแล้ว กำไรอันที่น่าพอใจของเรามาแล้วนะคะทุกคน ยังไงดี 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 ไปต่อดีไหม ดีไหม ไปต่อดีกว่าเนาะ มันต้องไปต่อเนาะทุกคน bet ร้อยห้าสิบไปเลย กดเองดีกว่า ไม่ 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 auto นะทุกคน กดเอง กดเอง ว่าวสองแล้ว ว่าวสองแล้ว โอเค ได้แจกัน และดาบ และไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย มันดูดตังไปหมดแล้วนะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ โอเค คืนมาสอง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ <laughs> โอเค ได้แจกัน เออ เอาคืนมา เอาคืนมา ไป อย่างน้อยต้องได้สักเท่าเดิมอะ เท่าเมื่อกี้ เอากลับมาก่อนนะ ชึบชึบ ยังไง ยังไง โอเค ได้แจกันอีก ได้ดาบอีก ได้อีก ได้โลอีก free spin เข้าที่ bet ร้อยห้าสิบนะคะทุกคน โอเค สรุปง่ายๆวันนี้เดี๋ยวเล่น free spin ของ bet ร้อยห้าสิบแล้วเราก็จบเกมนี้กันดีกว่านะคะทุกคน เออ กับทุน สองร้อยห้าสิบห้า และกำไรก็ดูเอานะคะ เออ สำหรับสูตรวันนี้พี่ๆคนไหนอยากลองนำไปปรับใช้กับทุนของพี่ๆดูก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกับจี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ